สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของหลักภาษาเด็กๆเตรียมแบบฝึกหลักภาษาขึ้นมานะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะสอนเรื่องสระเอค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เรื่องสระเอกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูอุ้ยมีปริศนาทายคำมาให้เด็กๆดูอ่าเด็กๆดูรูปภาพสิคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้อ่านว่ายังไง เก่งมากค่ะ ภาพนี้อ่านว่า เกเรนั่นเอง เยี่ยมมาก ต่อไปค่ะ คำนี้ล่ะคะ อ่านว่ายังไงคะ อ่า เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า อ่านว่า เฮฮา ต่อไปคำที่สามค่ะ คำนี้ล่ะคะ เด็กๆลองคิดดูซิ คำนี้อ่านว่าอะไรนะ มอม้าสระเอใช่ไหมคะ อันนี้คอละคังสระเออ่านว่า เมคานั่นเอง เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า คำสุดท้ายแล้วนะ คำนี้นะ เด็กๆคิดว่าอ่านว่ายังไง คำนี้ จอ ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ ทอทหาร สระอะ ทออะทะ ลอเอเล อ่านว่า ทะเลค่ะ เยี่ยมมาก อ่ะ เราเล่นเกมปริศนาคำทายกันแล้ว ให้เด็กๆเปิดหลักภาษาไปหน้า ยี่สิบ ค่ะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะพาเด็กๆทำหลักภาษาหน้า ยี่สิบ นะคะ อ่า หลักภาษาหน้า ยี่สิบ แบบฝึกแรกเลย ให้เด็กๆเติมสระเอแล้วฝึกอ่าน อ่า เรามาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ กอเอเก ซอเอเซ ชอเอเฉ ปอเอเปไม่จัตวาเป๋ กอเอเกไม่ตีเก หอเอเหไม่เอกเฮ รอเอเรไม่เอกเล่ ปอลอเอเปร เก่งมากค่ะ ต่อไปให้เด็กๆโยงคำให้ตรงกับภาพนะคะ อ่า เรามาอ่านก่อน คำที่หนึ่งอ่านว่าปอลอเอ เปร นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆโยงไปหาภาพเปนะคะ เก่งมาก คำที่สองอ่านว่าทะเลค่ะ ส่วนคำที่สามอ่านว่าจะเข้ค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเขียนคำให้ตรงกับภาพ ภาพที่หนึ่งคือภาพอะไรคะ ทะเลใช่ไหมคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ภาพที่สอง อะไรคะ เปร ปลอเอ เปร ภาพที่สามนะคะ ตัวนี้คือ จะเข้นะคะ หรือจระเข้ก็ได้นะลูก เวลาสะกด จรอะจะ ขอเอเคไม่โท เค จะเข้นะคะ โอเค ต่อไปหน้ายี่สิบเอ็ดนะคะ เหมือนเดิมเติมสระเอแล้วหัดอ่าน ไปอ่านพร้อมครูอุ้ยเลยค่ะ คำที่หนึ่ง เกเร คำที่สองค่ะ ทะเล คำที่สาม จะเข้ คำที่สี่ เฮกลอม คำที่ห้า หาบเล่ คำที่หก โซเซ คำที่เจ็ด ตาเล คำที่แปด ว้าเวค่ะ เก่งมาก เรามาทบทวนกันใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านตามคุณครู เกเร ทะเล จะเข้ เฮกอม หาบเร่ โซเซ ตาเล ว้าเว เก่งมากค่ะ แบบฝึกที่สี่นะคะ ให้เด็ก โอ้ขอโทษค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ให้เด็กๆนำคำที่เหมาะสมเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ คำที่หนึ่งที่เขากำหนดให้คือคำว่าเกเรนะคะ ต่อไปคือคำว่าทะเลนะคะ จะเข้นะคะ ฉันไปเที่ยวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ฉันไปเที่ยวทะเล เด็กเกเรเป็นเด็กที่ไม่ดีนะคะ พี่เห็นจะเข้ที่เขาดิน ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ เติมสระเอแล้วฝึกอ่านอีกแล้วนะคะ อ่าอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ เลน เล่น เม่น เส้น เวลา กางเกง ร้องเพลง ก้อนเมฆ นักเลง พระเอก เลขคณิต ประเทศ เยี่ยมมากค่ะ อ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบพร้อมกันนะคะ เลน เล่น เม่น เส้น เวลา กางเกง ร้องเพลง ก้อนเมฆ นักเลง พระเอก เลขคณิต ประเทศ เยี่ยมมากค่ะ อ่าวันนี้คุณครูอุ้ยพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะสองหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ จากหน้าที่เราทำค้างไว้อ่าวันนี้บ๊ายบายแค่นี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านสระเอด้วยนะคะ